สองแก้มตูดกุดถังฝังด้วยแร่ สองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่าสองสีข้างสักฤาษีนั่งแย่เตาสองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีนแน่
อ่ะ ถามนี้ครีเอทีฟเขาบังคับมามากเลย
ยังไงจ้ายังไง
เขาถามมาว่าจริงไหมพี่ที่มีเป็นผู้ชายตลกเนี่ยจะมีแฟนสวย
ไม่จริงไม่จริง
ตอแหล ตอแหลแฟนพี่สวยอ่ะทำไมอ่ะ
คือความตลกเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยหล่อมักนกตลกมักได้
ครับ อ่า
อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์มันอาจจะ50-50
ครับ
คือไม่ว่าจะหล่อไม่ว่าจะตลกอะไรเงี้ยคือถ้าสมมุติคนเรามันคลิกกันน่ะ
ครับผม
มันมีความที่มันเหมือนกันน่ะยังไงมันก็อยู่ด้วยกันได้
อ่า อ่า
คุณเชื่อในเรื่องของแบบว่าศีลเสมอกันไหมถ้าสมมติศีลเสมอกันยังไงก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ว่าจะหน้าตาดีจะหน้าตา
เดี๋ยวก่อนคือแฟนพี่เป็นคนโบ๊ะบ๊ะอย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอ
จริงๆ
เหรอ
โอ้โห มุกตับนี่เขาได้เลยอยู่ๆพี่ก็ส่งให้เขาคือเขาเป็นคนที่ชอบดูตลกเหมือนพี่
อ่า
ดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันจี้เส้นคอนเสิร์ตเมอร์รี่คิงรังสิตดูมาหมดทุก
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่ส่งให้เขาอะอย่างสักนี่เราสักอะไรมั้งเขาท่องได้หมดเลย
จริงเหรอ
สองแก้มตูดกุดถังฝังด้วยแร่ สองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่าสองสีข้างสักฤาษีนั่งแย่เตาสองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีนแน่ได้เลยเขาท่องได้หมด
อ่ะ คือเดี๋ยวก่อนเพราะอันนี้คุยถึงเรื่องแฟนเขาเรียบร้อยขอกลับมาที่เรื่องพี่หน่อยพี่เป็นคนมีมุกตับพวกนี้แบบทุกอันเลยเหรอ
คือเราก็จำมาได้บ้าง
อย่างเสื้อนี่อะไรอ่ะ
อย่างเสื้อในยืด
กางเกงอ่ะ
ยีน
รองเท้าอ่ะ
ผ้าใบ
เฮ้ย
กางเกงในนี่ขอบย้วยมาเลย
ไอ้
คืออย่างเสื้อข้างในเป็นเสื้อยูนิโค
เออดี ยูนิโคครับผม
กางเกงอยู่ในครัวฮะ
เฮ้ย
ลืมเอาไว้ถอดเอาไว้
อ๋อโอเคโอเคโอเคเสื้อยี่ห้ออะไรนะฮะยี่ห้อ
อะไรเงี้ย อันนี้เป็นจริงๆอีกตัวหนึ่งไม่ได้เอามาอยู่ในรถ
อ่ะยังไงฮะ
เป็นคาเมล
คาเมลแล้วก็กางเกงอะฮะ
ขโมยมา อะไรเงี้ยก็มีก็แบบเป็นตับเป็นลุกเป็นล็อกเป็นอะไรไป
คือเอาจริงไหมผมอะเวลาผมถามคำถามอะผมจะพยายามหา common และลิงก์ไปคำถามอื่นต่อๆไปพี่
ไม่ได้เลย
ผมยิงลิงก์ที่อะไรไม่ได้เลยซึ่งจริงๆตอนนี้ครีเอทีฟแม่งวนมือแล้ววนมืออีกว่าแบบเวลาแม่งเกินแล้วเกินไปอีกนะฮะแต่
มึงไม่ต้องโทรมาแล้ว
โทรมาจริงๆหมดละอันนี้กูไปแล้วกูจะไปช่วงต่อไปนะได้นะได้นะ
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์กันหน่อยไหมล่ะ
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
มัน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ